เมืองไทยก็มีใจดีถูกต้องไหมครัทุกคนนะครับกว่า3ปีเขาเรียกว่า3ปีที่เราไม่ได้เจอเขาวันนี้เขาอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครและวันนี้ทุกคนจะได้พบกับเขาอย่างแน่นอนลีดเดอร์ของวงกรเซเว่นของเรานั่นเองนั่นกะ็คือคุณอินแจบอมของเราเองนะคนะคต้องบอกเลยว่างานครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะทุกท่านครับถ้าไม่มีผู้ร่วมสร้างสารรค์ไม่ว่าจะเป็นคาเดนซ่าเรคคอร์ดนะครับว j ยเจพาร์เนอร์พาและเบ็สทั้งผู้สร์อกมือด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือผู้สนับสนุนใจดีของเรานะฮะเนสเล่เพียวไลท์และมาม่าโอเคเจนเจเนเรชั่นครับได้ข่าวว่าท่านอยู่ด้านหน้ากับสวัสดีนะคะก okay, Gen ับสวัสดีนะคะเมื่อกี้นึกพูดกับท่านนะฮะตัวหนังสือเล็กครับพี่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพูดให้ใหม่พี่เอาใหม่นะฮะเริ่มต้นนะฮะถ้ายังไม่ได้มนทิ้งภาพมนถึงตอนนี้นะฮะ โอเคและผู้สนับสนุนเจนีของเรานะฮะเนสเล่เดียวไลท์และมาม่าโอเคเจนเนอเรชันครับดีข wow ึ้นไหมฮะดีขบ้นไหาฮะดีขึ้นนะฮะเอาละครับทุกคนต้องบอกอีกว่าโอ้โห เบอร์ทัวรครั้งนี้ของคุณเขาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะพันุุมสุนชิคของเราคนนี้นะครเพราะว่าตั้งแต่เปิดให้กดปัดรก็โ,โหกระแสะทถล่มทลายเหลือเกินนะครเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นก็คือปัดโซเอาเลยนะคะแล้วก็ทําให้เกิดแฮชแท็กในวันนั้นขึ้นมาก็คือ2022 JD World Tour in Bangkok ขึ้นมาติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยในวันนั้น แล้วก็แฟนๆเรียกร้องเหลือเกินแล้วก็ทุกคนก็ทนไม่ไหวจริงๆฮะที่จะพบเขาทานทีมงานก็บอกว่าอุ้ยตายแล้วถ้าแฟนๆเรียกร้องขนาดนี้เพิ่มรอบเลยฮะก็เลยเกิดรอบขึ้นนะฮะสามรอบด้วยกันนะครับก็คือในวันพรุ่งนี้นะฮะบัลลูนี้แล้วก็วันอาทิตย์ที่16ตุลาคมน,นะครับที่ฮอ6 i ห้าหกอินแ i ็กเ i ็เมืองทองธานีนะครับ และแน่นอนฮะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะเพราะมาแล้วต้องมาให้แบบให้ถึงใจแฟนๆจริงๆครับเพราะเขายังมีงานแฟนซายนะฮะที่โรงละครเคแบนสยามพิเกเนศนะคะสายตาหนุน่าจะมีปัญหาด้าน,านสายตาแล้วนะฮะไม่เป็นไรฮะเราจะอยู่ไปด้วยกันไม่ใช่ใสายตาอย่างเดียวฮะ,ะวันนี้งานใหญ่ไฟแรงฮะแยงเข้าตาสุดเลยนะฮะ, <c oughs> ะ,ะเอาล่ะทุกท่านครับพร้อมที่จะพบกับพระเอกของเราแล้หรือยังฮะ ไม่พร้อมก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าแค่คําว่าพร้อมมันก็คือด้านหน้ามือกล้องมาแล้วนะคะยังไงฝากถ่ายนุ้ยด้วยนะคะพี่นี่นะคะฝากถ่ายนุ้ยฝากลงที่ด้วยนะคะโอเคไหมฮะถ้าพร้อมแล้วทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านพบกับนะคะเจ้าของนะคะคอนเสิร์ตโหทัวร์ครั้งแรกของเขาคุณเจบีครับ อนนี้เราพร้อมกับร้านซุปเปอร์สตาร์ของเรานะฮะพุ้เจดองด้วยนงานที่จะทำให้เราสื่อสารกันง่ายขึ้นอายองเซโยเซโยอเอ๊สวัสดีครับเชิญน,นั่งเลยฮะ <Hi. S 1> เจยองเ uh, <yeah. S 1> อ,อาเลยให้ทักทายพ <c oughs> ี่พี่สื่อมวลชนและแขกผู้เกียรติทุกท่านอยู่ที่นี่อย่างเป็นทางการดีกว่าฮะอยู่ที่นี่ฉันก็เป็นกิจจารกนสักห่อสวัสดีครับผม 가자니다제디하또아다이 <laughs> <laughs> 어, <laughs> <마중을 나갔더라고요>. 네. <laughs> 어, 정말 놀랍고요. 그리고 또 오늘 이 기자회견에 도 이제 많은 분들이 와 주셔서 정말 너무 감사하다고 말씀을 드리고 싶고 <laughs> ก็คือที่สนามบินนะคะตกใจมากๆที่มีแฟนมาเราให้กําลังใจกันเยอะมากๆเขาขอบคุณทุกคนมากๆเลยวันนี้ในงานพรีเซนต์คอนเฟอเรนซ์นี้ก็เหมือนกันขอบคุณพี่ๆท่านที่มาในงานวันนี้นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณสําหรับกาำลังใจและก็การเชียร์ของทุกคนที่ให้ นะฮะถ้าเข้าไปดูใน Twitter นะคุณเจมีรู้ไหมว่าแฟนๆคุณนี่ะซูมไปถึงแขนของคุณเลยนะเขาเห็นคุณขนแขนสแตนด์อัพนะฮะเขาเห็นคุณขนลุกไปหมดเลยที่เจอแฟนๆชาวไทยจริงไหมคุณเจมีคุณจริงไหมฮะเดอะเออจู่ๆไม่รู้เรื่องเลย โอ้องค์ว่านิมอมาจดจี้แบบนี้โอ้คุณต้องตกใจมากถึงขนาดนั้นเลยจริงๆอุ้ยน่าใจมากเขาตกใจมากๆเลยจริงๆแบบเฮ้ยมีคนรักเราขนาดนี้เลยหรอแบบเฮ้ยเยอะมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าแบบเยอะขนาดนี้อันนี้คือจริงใช่ไหมอเลยนี้เลยต้องยอมแฟนๆชาวไทยจริงๆนะฮะอาการ์เซ่ไทยของเราไม่ธรรมดานะฮะคุณใส่ใจคุณแม้กระทั่งเห็นว่าคุณขนแขนลุกยิ้เลยนะฮะ

ก็บอกตรงๆอะครับค่อนข้างกังวลว่าพี่จะสอนคําไหนในวันนี้แต่ก็อาเอาฟังดูละกันนะครับอันเป็นประโยคยอดฮิตในช่วงเวลานี้จริงจ้สรดยนะครอเแค่พูดตามหนุนก็พอตั้งใจใช่ไะนะ JB JB ไม่ใช่ไม่ใช่ JC JC แจบอมแจบอมไม่ใช่ไม่ใช่แจกันแจกันรัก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  ไม่ใช่ไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสงดวงดาวเมื่อพราวแสดอีกทีวันบอกบันบอกบันอกรักรักไม่ใช่ไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสดวจดาวเมื่อพราวแสง อาไดีดีด yeah, ีดีด네ีดีดะดีดีด네ีเ yes. yes. nice. 네ีด yes. ีดีดีด okay. ีดีดีดนดีดีดีดอดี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 รีดีดีกีดกดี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 ดเดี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 นีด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 ีีด้วยฮะ 어, 테이프 엑스퍼스 같은 경우에는 이제 저는 공연 자체에 좀 어떤 큰 타이틀이 있었으면 어떤 큰 이미지가 있었으면 좋겠다라고 생각을 하게 되, 돼서요 어, 저의 공연 자체가 어, 카세트 테이프를 재생시켜서 이제 그공연이한번 이제 테이프 한번 틀어지는 것 같이 아, 그런 거를 생각을 해서 큰 주제를 만들게 됐고, 프레스퍼스 같은 경우에는 잠깐 일시정지 버튼을 누르는 건데, 제가 이제 이 월드투어를 마치고 나면 어 아무래도 잠깐의 공백기가 있을 텐데, 어 그때가 이제 아예 멈추는 게 아니라 잠깐 멈추는 거니까, 여러분들이 많이 기다려 주시고 어 많은 응원 부탁드리겠다는 의미를 담고선 테이 어 프레스퍼스를 찍게 됐습니다. <목소리> เป็นห่วงล่ามเลยอะ่อง่าคุณพูดยาวเจสันเจสัตอบเลยเขาบอกว่าเขาใช้โซนเขบอกว่าเขารู้ทำได้ทำได้คนนี้ล่ามซูเปอร์สตาร์ทอนสเลเตอร์เขาบอกว่าตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจว่าเราจะมีเวลทัวร์เขาอยากจะมีคอนเซ็ปต์ใหญ่ๆสำหรับงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือเขารู้สึกว่าการที่เขาเล่นคอนเสิร์ตเหมือนเราไปกดคาสเซ็ตเทปเหมือนกดเทปให้เัยก็คือเริ่มเล่นตั้งแต่เริ่มจนจบ มันก็คือเป็นการเล่นคอนเสิร์ตเหมือนมากดเทปแบบคาเซ็ตเทปทุกคนน่าจะรู้จักว่าที่มันเป็นเทปเพลงอะไรย่างเงี้ยครับก็คือการแสดงของเขามันก็เหมือนการกดเทปก็คือเพลย์ออกไปแต่แล้วเขาบอกว่าจะมีคําว่าเพลยพอสเพราะว่า หลังจากที่เขามีเวทัวร์นี้เขาก็ต้องกลับไปทํางานเพื่อเตรียมอัลบั้มต่อไปเพื่อเตรียมงานต่อต่อไปใช่ไหมครับมันก็จะเป็นการลาแบบสักครู่ก็คือพอสแต่หนึ่งก็คือเพรสพอสเพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นการสต็อปมันจะไม่ได้เป็นการหยุดของเขา mm. แต่เป็นเพยงพอส ยสักครู่เพื่อสัหนึ่งใช่เราก็จะกลับมาเจอกันใหม่ในประมาณนี้ก็คืออยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยตอนที่เขาโพสอยู่แต่คุณรู้ไหมว่าแฟนๆชาวไทยรอคอยคุณอย่างมากเลยเพราะว่าแค่ประกาศบัตรของคุณนะบัตรขายหมดเลยบ้างโซเอาเร็วมากแล้วยังต้องเพิ่มรอบอีกต่างหาก้ใจดีฮะเป็นไงบ้างฮะเออ처음에들었을때는โอ 안 믿겼는데 어 이제 또 이제 저희 회사에서 어, 어 하루 더 하는 게 어떨까냐 했을 때아 괜찮을까 아안될것 같은데 했는데 어, 오픈을 하고 나서 또 이제 매진이 돼서 정말 너무 기분이 좋았고 정말 너무 감사하다는 말씀을 드리고 싶었고 어 그리고 기다려 주신 만큼 열심히 공연 준비해 가지고 네잘 보여드리도록 하겠습니다. 바빠. But, ปั๊บปุ๊บคือเขาได้ยินว่าโซเอาแล้วก็เขาก็อันนี้คือเรื่องจริงเหรอเพือ่อน,นเหลือเชื่อจริงๆเลยนะมันคือใช่ใช่ไหมแล้วพอทางบริษัทผมนะคะก็คือเสนอมาว่าเปิดอีกเพิ่มอีกสักรอบไหมเขาแบบไม่มั่นใจว่ามันจะได้หรอมันจะดีจริงหรอมันจะขายได้อีกหรออะไรประมาณนี้ครับแล้วพอเปิดมันก็โซเอาอีกอ่ะเขาบอกว่าเขาขอบคุณมากๆเลยไม่รู้จะขอบคุณยังไงเขาขอบคุณมากๆจริงๆเลยที่แบบ ฟีดแบ็ดีมากขนาดนี้เขารู้สึกดีมากจริงๆเขาบอกว่าเขาสัญญาเพราะว่าเขาเตรียมตั้งใจเตรียมคอนเสิร์ตนี้เพื่อที่จะตอบแทนแฟนๆจริงๆเลยค่ะถ้างั้นต้องถามว่าแฟนๆรอคอยขนาดนี้คุณเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรมาฝากแฟนๆบ้างคหมอออเซอร์ไพรส์นนี่ไหนสักแห่งคอนเสิร์ตเออเซอร์ไพรส์นั้นเอม่รู้สิเนี่ย อ있ส까요ง을까요음서프라이즈ีรไไม่รู้เหมือนกันอ่ะพี่ๆว่ามีหรือไม่มีครับมีมากอยู่สักก็วต้อ่าใช่ไห่็ว่าคอนเิ์คอนเสรคอนเสิร์ตนเสตคนิรตนเคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนิตคอนเสิร์ตอนเาิร์อนอนเสตคเส์อนเสิร์คอนเสอเอคนอนอน 네. 네, 어, 고업이라는 노래는요, 어, 조금 이제 바쁜 사회에서 어, 조금 이제 남들의 시선이나 이런 것들을 조금 내려놓고 조금 더 편안하게, 어, 나답게 어, 살자라는 의미를 담은 곡이고요. 앨범 전체적으로 이제 좀 자유롭고 어, 좀 힐링될 수 있는 곡들, 어, 이런 것들이 많이 수록이 되어 있습니다. เขาบอกว่าช่วงนี้ทุกคนก็จะแบบยุ่งกับง,งานเครียดกับงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็คืออัลบั้มนี้แล้วก็ยิ่งเพลงกอัพเนี่ยมันเป็นเพลงเพื่อที่จะแบบให้งง mm hmm. ทุกคนสนุกสนานแล้วก็อยากมาอยากบอกมาเสร็จให้ทุกคนแบบเป็นตัวของตัวเอง mm hmm. แล้วก็แบบ mm hmm. คอนเซปต์ตบบทั้งหมดของอัลบั้มนี้ก็คือจะมีความเป็นอิสระมา, oh. มากก็คืออยากให้ทุกคนแบบฟิล l ดอ ฟรีดัมก็คือแบบมีความอิสระสนุกสนานแล้วก็คลายเครียดด้วยเพลงนี้แล้วก็จำไว้ว่า B yourself อาและถ้าสมมติว่าต้องเลือกสักหนึ่งเพลงให้กับแฟนคลับของคุณในเมืองไทยคุณอยากเลือกเพลงไหนให้และเพราะอะไรคุณจะดีออ저는그고업을추천드리고싶고요좀뭔가이뜨거운태국의열기그그응원의열기랑 너무잘어울리는곡이เขาอยากแนะนำเพลงโกอาปเพลงนี้เขาบอกว่ารู้สึกว่าเหมาะกับประเทศไทยมากๆทั้งเอเนอร์จีทั้งอากาศรู้สึกว่ามันใช่มากๆกับประเทศไทยโกอาปเออเพลยก็ฝากกับแฟนๆด้วยนะคะนะครับเอาล่ะสิ่งหนึ่งที่แฟนชาวไทยอากาเซ่ไทยอยากรู้มากๆเลยกับคำถามนี้ทุกคนอยากรู้ว่ามีโอกาสไหมฮะที่จะได้เห็นกอรเซเวนคัมแบ็คเร็วๆนี้ 어아아아니니요무래도도이이제제빠를시시시는닐것같고고조금간간을준비해서쨌또다다좋은모습습으로나오록하겠บอกตรงๆเลยว่าคงไม่ใช่เร็วน um? ี้แต่ก็ค yeah> ือจะมีแน่นอนแต่ก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวเตรียมงานด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามีแต่เชื่อเกิดเกิดว่าไม่ว่าจะอ่ก็ตามเป็นๆอากาเซทุกคนจะรอคอยการคอมแบทของกอรเซของพวกคุณอย่างแน่นอนอ่าเนอค นี่กุ๊กคัลก์ก็เี็นก่ามีนก็รอคอยแล้วก็ติดตามแล้กันนะคะนะต้องรอคอยนะทุกคนค่ะนะฮะเอาล่ะคิดถึงสมาชิกคนไหนในกอเสบมากคีสุดคะับเซันีกวบลิงับเซมันกรีดูโกับเซมันเมมเบอร์คือัน่นก็ยังชิ้นเนี่ยออิ้นเนี่ยอ๋อ้นเนี่อ้นเนียอ๋อ้นเนี่ยอ๋อ้นปนีเนีไทยยองอช้นออ้เนีออ้นเนี 아, 그 태국이 서 이유가 요 어, 네, 아무래도 그거 또 많이 있고, 그리고 저는 개인적으로 저희가 어찌됐건 여기에서 그런 많은 응원을 받을 수 있었던 거는 그 친구 덕분이라고 생각을 해요. 네, 그래서 네, 생각이 납니다. ราะว่าคิดถึงแบมแบมเพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยแล้วคือผมบอกได้เลยว่าการที่กอรเซเว่นได้รับความรักมากๆในประเทศไทยก็มีส่วนเพราะว่าเรามีแบมแบมอยู่ในวงของเราด้วยเพราะว่าเขาก็เลยแบบคิดถึงแบมแบมแล้วก็เชื่อว่าคนไทยเนี่ยนอกจากจะคิดถึงกอเซเว่นแล้วก็ต้องคิดถึงคุณมากที่สุดในช่วงนี้เพราะว่าโอ้โหไปตอบรับคุณดีมากเลยที่สนามบินนะคะแล้วจากจอา์เีต่างหาก

그 월스투어를 하고 있을 테니까, 어, 그런 것들도 아직 남아있는 것들도 좀 있거든요. 그래서 많이 기대해 주셨으면 좋겠습니다. ยังไงก็มีผลงานที่จะรีลีสออกมาให้ทุกคนดูแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของการวนทัวร์ก็คือจะตั้งใจคอนเสิร์ตก็วนทัวร์ไปก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่แน่นอนกับวันที่หรืออะไรนี้ต่อไปกับผลงานต่อไปค่ะก็อยากให้ทุกคนรอแล้วก็ติดตามเลยนะคะและเชื่อว่าทุกคนต้องรอที่จะติดตามผลงานของคุณแนะ่นแน่นอนนะคะคุณเจมี่ครับแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆไทยทุกคนก็อยากจะให้คุณมาเมืองไทยบ่อยๆ ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าผมก็อยากจะมาประเทศไทยบ่อยๆครับถ้ามีโอกาสผมก็จะรีบมาหาครับสัญญาว่าจะมาประเทศไทยบ่อยๆมากขึ้นนะคะเะฮะเอาละฮะสุดท้ายนี้ฮะสำหรับเพสคอนของเรานะคะับคเจมีนั่งอยู่ตรงนี้แล้วพี่ๆสื่อมวลชนอยู่มากมายไหนๆก็มาแล้วเพลงของคุณเนี่ยเพลงใหม่คุณที่เพิ่งปล่อยอ่ะโกอาบา อยากให้คุณร uh ้องให้ฟังแบบสักท่อนหนึ่งแบบสดๆได้ไหมฮะชิยกันย yes> ึดอ่า Yes we go up if you let him down นั่นแค่บอว่า short แม้กันนั้นเม a ั้자신จะร a ว่าไ u o d o w d o w d o w yeah มือไหฮะ 이 <laughs> 너무 좋아. 1 1 5네 아, 열 다섯 곡 정도 더 들어 볼까요? 아, 열 다섯 곡. 공연 오세요. 네. 홍이 밤에나. 홍이, 푹닝푹니이이번에 이제 몇 차례. 아. 저희가 <살이 웃음> 아 네. 네. 아 그러니까요, 네. 네. <laughs> 야, 어. 약 받든앤 3번 네. 나하 얼마든지 불러 드니까 내일. 네. เออ거의โม่จิ้งโม่เอ่อเจ้โม้กลย์อ่ายูเก็นต์ต่อ놔ดูกูไปล้งคั่งวล่ออาทัศึมิสามวันต่องกันฟลลัตะนิากะนี่สามสองเขาต่อยู่ในประเบาญมาจนว้ยเขาบอกว่าตั้งใจแบบปนะนอมนล้วก็รยอกให้พีทุกคนในคอนเซิร์ตมากๆเพราะว่าอยากให้เสียงของคุณแลเสิคุณจะอยู่ในประเทศใครเป็นนานๆเขาบอกว่าตั้งใจ ว่าว่าจะเป็นอย่างไงนะครับผมก็เลยตั้งใจเตรียมมาแล้วก็กำลังดูแลแบบคอให้เสียงออกมาดีอยู่ะค,ะค่ะเพื่อที่จะตอบแทนแทน,นสุดท้ายแล้วที่จริงฮะอยากให้คุณฝากอะไรกับพี่ๆสื่อมวลชนที่จะเป็นตัวแทนของคุณนะครับไปถึงกับแฟนของคุณและสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ฮะ 아, 네, 오늘 다들 바쁘실 텐데, 이렇게 자리해주셔서 정말 너무 다시 한번 감사드리고요. 그리고 기다려주신 팬분들에게도, 아, 먼저, 먼저 그거 먼저 아, 얘기합니다. 아, 그래요? 네. 어, 기다려주신 팬분들에게도, 어, 정말 팬데믹 시간 동안, 어, 이렇게 오랫동안 기다리는 게 쉽지 않았을 텐데, 이렇게 기다려주셔서 정말 너무 진심으로 감사드리고, 제가 이렇게 돌아왔을 때 많은 응원을 받을 줄 몰랐어요, 사실. 그랬는데, 이제. 어 이거에 다시 인스ピ레이션을 얻어서 네, 공연 때도 충분하게 보여드리고 그때도 또 힘을 또 많이 얻어서 어, 좋은 앨범으로 또 금방 또 나오도록 하겠습니다. 앞으로 또 지금처럼 어, 응원 많이 해주셨으면 좋겠고 저희 비올 새 앨범처럼 조금 여러분들의 삶도 조금 더 밝고 윤택하고 어, 즐거운 삶이 됐으면 좋겠습니다. 감사합니다. 그가 말한 것은 무엇이든 감사합니다. สื่อมวลชนทุกคนเลยนะคะที่อุตส่าห์ใช้เวลาของพี่ๆที่มีค่ามากๆมาอยู่กับผมในงานวันนี้และตอนนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแล้วก็อยากจะฝากของแฟนๆด้วยว่าขอบคุณที่รอเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เจอพ a n d นบิ c ก,ก็คือช่วงโควิดที่ทาให้เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยใช่ไหมครับแต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนรอ แล้วก็การต้อนรับที่ทุกคนให้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าผมตกใจจริงๆแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ต้อนรับผมอบอุ่นขนาดนั้นแล้วก็มาให้กําลังใจเยอะกันขนาดนั้นที่สนามบินนะคะเขาบอกว่ากําลังใจทุกคนให้มามันทําให้ผมมาเติมพลังงาได้ดีมากสัญญาว่าจะตอบแทนทุกๆกําลังใจและทุกๆความรักในคอนเสิร์ตที้ทุกคนแน่นอนนะคะก็อยากให้ทุกคนเป็นกําลังใจให้ผมแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างผมแล้วก็ให้ความรักผมนะคะเพื่อที่จะมันเป็นอินส i r ร t ชั n นผมในการทํางานอันต่อต่อไปแล้วก็จะตอบแทนด้วยผลงานดีๆอัลบว้มดีๆเพลงดีๆให้ ทุกคนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยในองว่า be yourself เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตเหมือน be yourself ก็คืออยากให้ชีวิตทุกคนล่าเลิงแจ่มใสแล้วก็คลายเครียดกันเต็มที่นะคะพาร์ตี้ครบปีนะฮะสำหรับเราคนไทยทุกคนก็อยากจะขอขอบคุณคุณเจดีด้วยแปลเก่งมากขาดเขาไม่ได้เขาคือตัวนักแปลซูเปอร์สตาร์อินไท a n ลน o ์เด็กขี้นึกเด๋อเด๋อ So, Tanya, 가 a n k Taiko, Koko, Marti, Muntai, Miko, Tango, Kango, k a n g 고 Kango, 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 ที่ทุกคนแบบส่งอะไรอย่างงี้ยแบบอย่แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วนะขอบคุณมากเลยจริงๆนะครับขอเสียงปรบมื้ขอบคุณเจมี่ค่ะต่อไปคือสุดท้ายนี้เดี๋ยวคุณจะได้โชว์หน้ามาหลอดกับพี่ๆสื่อมวลชนนะเตรียมกล้องได้เลยฮะทุกคนครับเราจะให้เขาโพสเท่ๆนะฮะชิคๆในสไตล์ของเขาเก็บภาพเก็บแต่ละคนเลยต่อไปเนยจงรานนะคะอัพที่ตรง가운데부터먼저할게요ใช่ค่ะ 하시고 사카 왼쪽 부탁드리겠습니다. 자, 오른쪽 부탁드립니다. 과 다시 가운데 고주 다고그 다음에 프리스타일로 하실게요. 이번에도 마찬가지로 왼쪽. 사나카 네, 네. 오른쪽입니다. 과나 ได้รหัสเรียบร้อยนะฮะพี่พี่สื่อมวลชนครับโอเคนะฮะขอซิปต้องเมื่อคุณเจนนี่นะทำสมิ่ดาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับรหัสนี้เป็นเพียงน้ำจิ้มท่านอันท้ายยังไงต้องฝากพี่พี่สื่อมวลชน GG สำหรับ